ดูแพนด้าเห่าอะไรอ่ะ นิสัยไม่ดีกำลังถ่ายนกอยู่ น้องโตไวจริงๆเลย โซบะ ห้ามบินหนีนะ เดี๋ยวโดนเหมียวตะครุบนะ อย่าบินไปไกลกันนะ ซูชิดูแลน้องด้วยนะ สนุกไหมอ่ะ โอ้โห ดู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 โชว์น้องใหญ่เลยดูดูดู ไม่แกล้งน้องนะ เล่นเบาๆนะ เล่นเบาๆเบาๆเบาๆรักกันรักกัน โอเคเก่งมาก เล่นกับน้องเบาๆนะ เบบีหนุกไหมอ่ะ อุ้ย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 เลียนแบบเขา เก็บใบไม้เลียนแบบเขาเหรอ เมื่อไหร่ขนจะ